โอเคค่ะ เรามาคุยกันให้ลึกถึงเกมฟุตบอลนักเรียน 7 คน แชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 กันหน่อยนะคะ รอบคัดเลือกเลย คู่ระหว่างโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด สุภาพบุรุษม่วงเหลือง พบกับโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมค่ะ ที่สนามกีฬาจุฬาค่ะ
ครับ ซึ่งผลก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่างทองปัตมโรจน์วิทยาคมเอาชนะไปได้ 5-0 เลยทีเดียว
โห 5-0 นี่ก็ดูเหมือนจะบอกทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าการคุยของเราวันนี้จะไปไกลกว่านั้นหน่อย เราจะใช้ข้อมูลจากบทวิเคราะห์ บทสรุปต่างๆ แล้วก็ข้อสังเกตจากผู้บรรยายเกมด้วย มาลองทำความเข้าใจเกมนี้ให้รอบด้านมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราอยากจะมองให้ทะลุผลแพ้ชนะไปเลย ไปดูเรื่องกลยุทธ์ที่ใช้กัน ปัจจัยเบื้องหลังสกอร์ที่มันขาดลอยแบบนี้ และก็ที่สำคัญมากๆ คือความหมายของการได้มาเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ แบบนี้สำหรับน้องๆนักกีฬาเยาวชนเอง ซึ่งก็จะเห็นว่ามีเรื่องการสนับสนุนจากชุมชนเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งมอด่านขุนทดนี่เห็นชัดเลย มีทั้งท่านสสรชตะด่านกุล มี DKT Solar ครูอั๋นพี่รุธเจ้าบูนศิษย์เก่า โอ้โห มาให้กำลังใจกันเต็มที่เลยครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากจริง ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าฟุตบอลโรงเรียนเนี่ยมีความหมายมากกว่าแค่เกมในสนามจริง ๆอะกลับมาที่เกมในสนามค่ะ สกอร์ 5-0 เนี่ยมันสะท้อนภาพรวมในเชิงแท็กติกยังไงบ้างคะ
คือสิ่งแรกที่เห็นชัดๆเลยนะครับ อ่างทองเนี่ยเขาคุมเกมได้เหนือกว่ามาก สกอร์แบบนี้มันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรอกครับ แต่มันมาจากความแตกต่างเรื่องคุณภาพการเล่น และก็เรื่องแท็กติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ที่เรียกว่า จังหวะเปลี่ยนผ่านหรือ transition นะครับ
Transition หมายถึงตอนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ความเร็ว ความเนียนในการสลับจากรับเป็นรุก หรือจากรุกแล้วถอยลงมารับเนี่ย อ่างทองทำได้ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ
การเปลี่ยนเกมเร็วนี่คือจุดแข็งสำคัญเลย
ใช่ครับ แล้วก็รวมไปถึงความเด็ดขาดในการจบสกอร์ด้วย ประตูทั้ง 5 ลูกของอ่างทองเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าเขามีวิธีเข้าทำหลากหลายมาก แล้วก็ลงโทษความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ได้แบบเฉียบคมจริง ๆ
น่าสนใจค่ะ งั้นแทนที่จะไล่ไปทีละประตู 1 2 3 4 5 เราลองมองเป็นกลุ่มๆดีไหมคะ ว่าอะไรคือรูปแบบการเข้าทำหลักๆ ที่ทำให้อ่างทองยิงได้เยอะขนาดนี้
เป็นไอเดียที่ดีครับ เราอาจจะแบ่งคร่าวๆได้เป็นสัก 3 ส่วนหลักๆ นะ อย่างแรกเลยคือ ประสิทธิภาพจากลูกตั้งเตะ อันนี้ชัดเจนมากจาก 2 ประตูแรกเลย
ประตูแรกนี่ต้องให้จริง ๆ ค่ะ เกิดเร็วมากไม่ถึงนาทีเลยมั้งคะ จากฟรีคิกของอนิพัฒน์โกมุส ที่ปั่นโค้งๆ ผู้บรรยายยังชมเลยว่าสวยสดงดงามไปเลยครับ แล้วก็มีวิเคราะห์นิดหน่อยว่าผู้รักษาประตูอาจจะวัดพลาดไปสักประมาณ 3 เซน คือมันสวยจริง ๆ
ใช่ครับ ลูกยิงแบบนี้นี่มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ การเสียประตูเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ส่งผลเยอะครับกับสภาพจิตใจ แล้วก็แผนการเล่นของมอด่านขุนทด จากที่วางแผนมาอาจจะต้องปรับกันใหม่หมดเลย แล้วโมเมนตัมของเกมมันก็เทไปทางอ่างทองตั้งแต่ต้นเลยครับ
แล้วก็เหมือนตอกย้ำเลย ประตูที่ 2 ก็ตามมาจากลูกเตะมุมทันทีเลยแบบว่า
ใช่ครับ เป็นการตอกย้ำปัญหาเรื่องการป้องกันลูกตั้งเตะของมอด่านขุนทดเลย ประตู 2-0 ของอาชิรวิทย์พดุงวาดที่ซ้ำลูกโหม่งชนคานของอธิพัฒน์โกมุตเข้าไปเนี่ย มันชี้ให้เห็น 2 อย่างเลย 1 คืออ่างทองเขาเตรียมลูกตั้งเตะมาดี มีรูปแบบเข้าทำที่อันตราย 2 คือปฏิกิริยาในเขตโทษเขาเร็วมาก การยืนตำแหน่งการตอบสนองต่อบอลจังหวะ 2 สุดยอดครับ เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่สร้างความแตกต่างได้เลย
นั่นคือ 2 ประตูจากลูกนิ่งนะคะ แล้วรูปแบบที่ 2 ล่ะคะคืออะไร
รูปแบบที่ 2 ก็คือการเข้าทำจากจังหวะ Open Play หรือการต่อบอลที่มันโชว์ทีมเวิร์กความเข้าใจเกม ประตู 3-0 ของกวีป้อมพฤกษ์นี่ชัดเจนเลย มาจากการจ่ายทะลุช่องแบบเหนือชั้นมากของอาชิรวิทย์คนเดิม
อ๋อ คนที่ยิงลูกสอง
ใช่ครับ คนเดียวกัน ลุงนี้แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ การเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่ไม่มีบอลเพื่อดึงตัวประกบไส้พื้นที่ และก็ความนิ่งของกวีตอนจบสกอร์ด้วย
ลูกนี้เหมือนกองหลังมอด่านขุนทดจะโดนดึงหลุดตำแหน่งไปเหมือนกันนะคะ ดูแล้ว
มีส่วนครับ การเคลื่อนที่ของผู้เล่นอ่างทองค่อนข้างฉลาดครับทำให้กองหลังต้องพะวงตลอด และพอมีคนจ่ายบอลแม่นๆ ฉลาดฉลาดอย่างอชิรวิทย์เนี่ย ก็สร้างโอกาสได้ง่ายเลย แล้วก็ยังมีรูปแบบที่ 3 ที่อันตรายไม่แพ้กันครับ คือเกมโต้กลับเร็ว หรือ counter attack อันนี้เป็นที่มาของประตู 4-0
จังหวะนี้จำได้เลย ผู้บรรยายย้ำมากๆว่า โต้กลับมาแต่ละทีนี่เป็นประตูทุกครั้งเลย มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ในเกมนี้ถือว่าใช่เลยครับ อันตรายมาก ประตูที่ประกิตวุฒิขนลุกยิงได้ เป็นตัวอย่างชัดๆเลย ของการใช้ความเร็วเปลี่ยนจากรับเป็นรุก พอมอด่านขุนทดเสียบอลกลางทางปุ๊บเนี่ย ผู้เล่นอ่างทองจะพุ่งไปข้างหน้าทันทีเลย อาศัยความเร็วของผู้เล่นริมเส้น การจ่ายบอลที่แม่นยำ ซึ่งดูเหมือนแนวรับมอด่านขุนทดจะมีปัญหาในการรับมือความเร็วตรงนี้ตลอดเกมเลยครับ
เหมือนกับว่าเตรียมตัวมารับมือเกมสวนกลับได้ไม่ค่อยดีพอหรือยังไงคะ
อาจจะส่วนหนึ่งครับ หรืออาจจะเป็นเพราะคุณภาพเฉพาะตัวของผู้เล่นอ่างทองด้วย ที่เขาทำได้ดีจริง ๆ ในจังหวะแบบนั้น มันเป็นการผสมกันระหว่างแท็กติกที่วางมากับความสามารถของผู้เล่นในการเอาไปใช้ในสนามจริง
แล้วประตูปิดท้ายล่ะคะ 5-0 นี่มาจากไหน
ประตูที่ 5 ของณัฐวีกำเนิดวงศ์อันนี้เกิดจากความผิดพลาดของกองหลังมอด่านขุนทดเองเลยครับ ที่สกัดบอลไม่ขาด ซึ่งมันก็สะท้อนอีกมิติของเกมอ่างทองนะ คือการเล่น pressing สูงหรือ high press นะครับ
อ๋อ การไล่บนแดนบน
ใช่ครับ การที่ผู้เล่นแนวรุกยังคงไล่กดดันคู่ต่อสู้ในแดนบน แม้จะนำห่างแล้วก็ตาม เพื่อบีบให้เขาพลาดแล้วก็ฉวยโอกาสนั้นมาลงโทษเลย
โห เรียกว่าไม่ปล่อยให้พักหายใจกันเลยทีเดียว
ประมาณนั้นเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แล้วก็มาตรฐานการเล่นที่สูงของอ่างทอง ว่าต้องการคุมเกม กดดันต่อเนื่อง สรุปคืออ่างทองชนะขาดได้ เพราะอาวุธเขามีรอบตัวเลยครับ ทั้งลูกนิ่ง การต่อบอลเป็นทีมเวิร์ก เกมโต้กลับที่คมกริบ แล้วก็การ pressing จนคู่ต่อสู้พลาดเอง
นอกจากเรื่องแท็กติกแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่ผู้บรรยายพูดถึงอย่างเรื่องสภาพร่างกาย
มีพูดถึงอยู่เหมือนกันครับว่าผู้เล่นอ่างทองดูมีความใหญ่ ความแข็งแกร่งมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีผลบ้างในการเข้าปะทะ การบังบอล หรือชิงจังหวะ 50-50 แต่ผมคิดว่าปัจจัยหลักจริง ๆ ก็ยังเป็นเรื่องความเหนือกว่าในเชิงแท็กติก ความเข้าใจเกมมากกว่าครับ
โดยเฉพาะการคุมเกมแดนกลางที่ดูเหมือนอ่างทองจะทำได้ดีมาก เห็นผู้บรรยายชี้จังหวะที่เขาสามารถเปลี่ยนแกนมา โอ้มีพื้นที่ หรือจ่ายดูช่องสวยทะลุมาตรงนี้ได้บ่อยๆ
เกมรุกมันไหลลื่นมีมิติมาก ขณะที่เกมรับเขาก็ลงมาเร็ว ผู้บรรยายยังชมเลยว่า ผู้เล่นของอ่างทองนี่ลงมารับเร็ว ซึ่งมันก็ทำให้มอด่านขุนทดหาช่องเจาะเข้าไปลำบากมากครับ
ทีนี้ลองพลิกมุมมามองทางฝั่งมัธยมด่านขุนทดบ้างนะคะ ถึงผลจะออกมาแบบนี้ แต่ในสนามเราก็เห็นความพยายามของน้องๆเขานะคะ แต่ดูเหมือนจะเจอปัญหาหลายอย่างจริง
แน่นอนครับ การสู้เต็มที่นี่สำคัญที่สุด แต่ถ้ามองในแง่วิเคราะห์เกม ก็ต้องยอมรับครับว่าโมด่านขุนทดมีจุดที่ต้องปรับปรุงเยอะเลย อย่างแรกก็คือ การรับมือกับความกดดันต้นเกม การเสียประตูเร็วแบบนั้นมันส่งผลเสียอย่างที่คุยกันไปแล้ว
แล้วก็ปัญหาที่ชัดมากๆ คือการป้องกันลูกตั้งเตะที่เสียไปถึง2ลูกแรกเลย
ครับ ตรงนี้อาจจะต้องกลับไปดูรายละเอียดในการซ้อมกันเลย ทั้งเรื่องการประกบตัว การยืนตำแหน่ง หรือแม้แต่สมาธิในจังหวะสำคัญสำคัญ คือมันเป็นจุดที่ทำให้เกมยากขึ้นไปอีกตั้งแต่ต้นเลยครับ
แล้วเรื่องการรับมือเกมโต้กลับที่เสียประตูที่ 4 ล่ะคะ อันนั้นเกิดจากอะไรการยืนตำแหน่งหรือว่าการตัดสินใจตอนเสียบอล
น่าจะทั้งสองอย่างประกอบกันนะครับ การจัดการความเสี่ยงตอนที่ทีมกำลังบุก และเกิดเสียบอลกลางทาง การป้องกันเกมสวนกลับ หรือการถอยลงมาตั้งรับให้ทันเนี่ย ยังเป็นจุดที่มอด่านขุนทดทำได้ไม่ดีพอในเกมนี้ครับ ก็เลยโดนลงโทษจากความเร็วของอ่างทองไป
ยังไม่รวมถึงความผิดพลาดส่วนตัวอย่างการสกัดบอลไม่ขาดที่นำไปสู่ประตูที่ 5 อีกนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งความผิดพลาดแบบเนี้ยมันมักจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น เมื่อทีมตกอยู่ภายใต้ความกดดันต่อเนื่อง ทั้งจากสกอร์ที่ตามหลัง แล้วก็จากการ pressing ของคู่แข่งด้วย
นอกจากเกมรับแล้วดูเหมือนเกมรุกการสร้างโอกาสก็ดูจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ผู้บรรยายมีพูดถึงจังหวะที่เสียบอลให้บ่อยๆ หรือจ่ายไม่ตรงเพื่อน หรือแม้แต่จ่ายบอลทางด้านซ้ายขึ้นไม่ได้เลย
ปัญหาแดนกลางนี่เรื่องใหญ่เลยครับ พอบอลอยู่กับตัวไม่ได้ ต่อบอลสร้างเกมรุกไม่ได้ มันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย 1 คือกองหลังก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพราะโดนสวนกลับเร็ว 2 คือทีมแทบไม่มีโอกาสได้ทดสอบแนวรับคู่แข่งเลย โอกาสยิงประตูก็น้อยมากๆครับ อย่างเกมนี้เราแทบไม่เห็นมอด่านขุนทดได้จบสกอร์แบบจะแจ้งเท่าไหร่เลยครับ
ฟังดูเป็นภาพรวมที่ค่อนข้าง หนักหนาเหมือนกันนะคะสำหรับมอด่านขุนทด แต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ มีคำหนึ่งที่ผู้บรรยายพูดซ้ำๆเลยอะค่ะ คือคำว่าประสบการณ์ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ผู้บรรยายเน้นเลยว่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับของมัธยมด่านขุนทดครับ และยังเสริมอีกว่าทุกทีมนี่อยากมาแข่งหมดแล้วครับ เด็กๆ อยากมาแข่ง ประเด็นนี้ผมว่ามันลึกซึ้งนะ ในบริบทของฟุตบอลเยาวชน
มันสำคัญยังไงเหรอคะ การเน้นเรื่องประสบการณ์เนี่ย
คือมันสะท้อนว่าเป้าหมายของการมาแข่งรายการใหญ่ ๆ แบบนี้ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ชัยชนะเสมอไป โดยเฉพาะกับทีมที่อาจจะยังไม่ได้มีทักษะทรัพยากร หรือความพร้อมเท่ากับทีมระดับท็อปๆผู้บรรยายเขาเล่าเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องโค้ชทีมโรงเรียนสาธิตราชภัฏสวนสุนันทา โค้ชหนึ่งศิษย์เก่าปทุมคงคานะครับ
แล้วว่ายังไงคะ
คือโค้ชหนึ่งเนี่ยพยายามมาก ๆ ที่จะพาทีมมาแข่งแชมป์กีฬา 7HD ให้ได้ ทั้งที่รู้ดีว่าศักยภาพทีมอาจจะเป็นรองเยอะ โอกาสชนะน้อยมาก แต่เหตุผลที่ต้องพยายามขนาดนั้น เพราะว่าน้องๆ อยากเล่นรายการนี้มาก ความฝันมันมาจากตัวเด็กๆ เอง ที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศ อยากมาเจอกับทีมเก่งๆ หน้าที่ของผู้ใหญ่โค้ชก็คือพยายามทำความฝันนั้นให้เป็นจริง
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วมันยิ่งทำให้เห็นภาพการสนับสนุนทีมมอด่านขุนทดชัดขึ้นไปอีกเลยนะคะ ทั้งจากท่านสสราชตะ DKT Solar ครูอั๋นพี่รุธเจ้าบูนศิษย์เก่า มันคือการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้เด็กๆ ได้มาหาประสบการณ์กันครับ อย่างที่ผู้บรรยายว่าไว้จริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการลงทุนในประสบการณ์ ซึ่งมันมีค่าในตัวมันเองนะครับ การที่นักกีฬาได้ลงเล่นในสนามจริง ได้เจอกับความกดดัน ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด ได้เห็นว่าทีมที่เก่งกว่าเขาเล่นกันยังไง เหล่านี้คือบทเรียนที่หาไม่ได้จากการซ้อมอย่างเดียวครับ มันคือการชนะในอีกรูปแบบหนึ่ง คือชนะใจตัวเองที่กล้ามาแข่ง ชนะด้วยการได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง
การมองแบบนี้มันช่วยลดความเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้ได้ไหมคะ หรือยังไง
ผมว่ามันช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าที่มันซ่อนอยู่หลังผลการแข่งขันนะครับ แน่นอน แพ้ก็คือแพ้ มันน่าผิดหวังอยู่แล้ว แต่ถ้าเราสามารถสกัดเอาบทเรียน เอาประสบการณ์จากมันออกมาได้ ความพ่ายแพ้นั้นมันก็จะไม่สูญเปล่า มันจะกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราพัฒนาต่อไปในอนาคตได้
งั้นถ้าเราสรุปภาพรวมทั้งหมดของเกมนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ในแง่ผลการแข่งขัน สกอร์ 5-0 มันก็สะท้อนความเหนือกว่าของอ่างทองปัทมรสวิทยาคมอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งคุณภาพผู้เล่น ความเข้าใจแท็กติก ความหลากหลายในเกมรุก ความรัดกุมในเกมรับ ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ คือเขาแสดงให้เห็นมาตรฐานที่สูงมากจริง ๆ แล้วก็เป็นทีมที่น่าจับตามองมาก ๆ ในเส้นทางต่อไป
ส่วนในมุมของมัธยมด่านขุนทดล่ะคะ
ก็ต้องบอกว่านี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าครับ การได้ลงสนามในรายการระดับประเทศ ได้เจอกับทีมระดับเต็งอย่างอ่างทองเนี่ย มันคือโอกาสในการวัดระดับตัวเอง แล้วก็เห็นข้อบกพร่องที่ต้องกลับไปแก้ไข ถึงจะแพ้ แต่การได้ทำตามความฝันที่อยากมาเล่นรายการนี้ ได้สู้ในสนามเต็มที่ ภายใต้การสนับสนุนของชุมชน ของผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน ผมว่ามันก็ถือเป็นความสำเร็จในแง่ของการให้โอกาส การสร้างแรงบันดาลใจแล้วนะครับ
แสดงว่าหัวใจของกีฬาเยาวชนนี่มันซับซ้อนกว่าแค่ผลแพ้ชนะบนสกอร์บอร์ดจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของพัฒนาการ การเรียนรู้ การสร้าง character ความมีน้ำใจนักกีฬา ความฝัน ความทรงจำ แล้วก็ประสบการณ์ที่จะหล่อหลอมให้นักกีฬาเหล่านี้ เติบโตขึ้นไปทั้งในฐานะนักฟุตบอล แล้วก็ในฐานะคนคนหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ การคุยกันวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ จากสกอร์ 5-0 ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องของความห่างชั้นอย่างเดียว เราได้เห็นมิติของแท็กติกที่เหนือกว่าของอ่างทอง แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นคุณค่าของการแสวงหาประสบการณ์ของมอด่านขุนทด แล้วก็พลังสนับสนุนจากคนรอบข้าง ซึ่งอาจจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าผลการแข่งขันเลยจริง ๆ
เป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจครับ ของวงการฟุตบอลนักเรียนบ้านเรา ที่มันมีการแข่งขันเข้มข้นเพื่อชัยชนะอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงมีพื้นที่สำคัญมาก ๆ ให้กับการเรียนรู้ การเติบโต แล้วก็การสร้างประสบการณ์ที่ดีด้วยครับ
การที่เราให้ความสำคัญกับประสบการณ์ ควบคู่ไปกับชัยชนะ หรือบางครั้งอาจจะดูเหมือนให้น้ำหนักกับประสบการณ์มากกว่า ในบริบทของกีฬาเยาวชนแบบนี้มันส่งผลต่อการพัฒนานักกีฬาในระยะยาวยังไงบ้างคะมันจะช่วยสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ หรือว่าในทางกลับกันมันอาจจะไปบั่นทอนความกระหายในชัยชนะที่จำเป็นสำหรับระดับอาชีพในอนาคตหรือเปล่า
โอ้ เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับ แล้วก็ไม่มีคำตอบตายตัวเลยนะ คือการเน้นประสบการณ์เนี่ย มันช่วยลดความกดดันที่ไม่จำเป็นได้ ช่วยส่งเสริมให้เด็กกล้าลอง กล้าเล่น กล้าผิดพลาด แล้วก็เรียนรู้จากมัน ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเลย แต่ในขณะเดียวกันผู้ฝึกสอน ระบบการพัฒนา ก็ต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสมให้เจอ เพื่อไม่ให้การเน้นประสบการณ์อย่างเดียว กลายเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายเกินไป
อืม ค่ะ
นะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาฝีเท้า ทัศนคติที่ดี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น จริงจังมากขึ้นต่อไป มันเป็นศิลปะเลยครับ ศิลปะของการโค้ช การบริหารจัดการว่าจะหล่อหลอมนักกีฬาให้เติบโตอย่างรอบด้านได้ยังไง
เป็นประเด็นที่น่าเอาไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทีมโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมนะคะ ที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนทีมโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด ก็ขอส่งกำลังใจให้ เชื่อมั่นว่าประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเส้นทางข้างหน้าของน้องๆนักกีฬาทุกคนเลยค่ะ